กลับเข้าสู่ช่วงที่สองในรายการจันทร์พันดาว Special นะครับ ช่วงนี้ขอเรียกว่าเป็นการรวมพลคนชอบยักษ์
เอ๊ะ
ยักษ์
ยักษ์อะไร
ยักยอกเหรอฮะ
ยักษ์ขโมขียักษ์
นั่นน่ะสิจะยักษ์อะไร ยักษ์แบบไหนไปชมกันเลยครับ
ไปดูเลยครับ
เลอใจ ไฟปองจึงมองมน เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทนฟังคำเย้ยมาเสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตาข้ามีก็เพียงดอกหญ้า เจ้าดอกฟ้างามเด่น รักจริงจากพี่ชาวดิน ยุพิน จึงมองไม่เห็น ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็นเจ้าเพลินลงเล่น เอารักเส้นเงินตรา สักวันเจ้าคงคิดถึง พี่ คิดถึงรักเก่าเรามี เจ้าพลี รื่นรมสมอุราพรอดรักกันเคียงลำพัง ต่างหวังเคียงชีวาสี่ปีไม่มีคุณค่า วาสนาพี่ต่ำ คิดหาคนช่วยปลอบใจ นี่ชะไหน แผลใจรุกราม รักต้องติดลบเมื่อได้พบคนงามปวดใจเช้าค่ำครวญรักพร่ำก่อนเคย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ย ท่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจเสอ พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืนพี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมากรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเข็นใจหวังเก็บเงินไปแต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอส่วนพี่สิเธอคิดถึง อย่างแรง
ทำไมทำไมทำไมอย่างพี่ไพศาลผมจำได้ว่าพี่เอกเคยบอกว่าเนี่ยเหมือนเรียกคือเสียงร้องเนี่ยมาจากคิ้วหรือมาจากปอด
ก็คือ
เออ
มันไม่รู้เอามาจากไหนไงคือร้องไปแล้วแบบตลอดเลยแต่ช่วงนั้นพี่ทำไม่ได้ตอนนั้นโบท็อกพี่ทำงาน
อ่าฮะ
พี่ไพศาลนี่ไม่ได้นะ
หนูจำได้
แกแกก่อสร้างนี่เกิดกำลังแกแบกของอยู่เอามือใครไปตบคิ้วแกนี่
เออ
แล้วก็
ของหล่นเลยนะเพราะเป็นศูนย์รวมพลังจิตใจแก
หล่นเลย
อยู่ที่นี่
อยู่ตรงนี้ไงเอออยู่แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
และอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไอคนนี้ยักไหลยักไหล
เออพี่ภูมิ
อ่า
ยักไหล
เทวันพี่ภูมิ
ภูมิภูมิ
นี่
เทวัน
เทวัน
นี่
อ่า
อ๋อ
ร้องงี้เลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
พี่บอกว่าเพื่อภูมิเทวันเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่มีใครอยากขับ
ทำไม
ทำไม
เปลืองน้ำมันบิดเยอะ
ทำไมพี่เอก
ก็บิดเยอะเอง
ไม่เจอกันนาน
บิดเยอะก็เปลืองน้ำมัน
โอ้ย
โอ้ย
อะไรก็ไม่รู้คิดได้จริง
เออน่าก็น่ารักนะเขาเรียกว่ารวมพลคนชอบยักษ์โอ้ยน้ำตาและหมูน้ำตาไหลหมดแล้วมาอีกกลุ่มหนึ่งบ้าง
อ่า
เออเขาเรียกอะไรนะกลุ่มอะไรนะคนเคยเลยนะ
กลุ่มคนเคยอ่อนแปลว่าคนที่เคยอายุอ่อน
ๆอือฮะ
อ่า
แต่ตอนนี้คือพี่อ่ะเป็นคนแก่แล้ว ไปดูกันเลยไหมผมว่าไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ
ผมไม่ไปผมไม่ไปเที่ยว
ผมนายพลอยทองรอดนะครับอายุหกสิบสี่ปี อาชีพรับซื้อของเก่าครับ เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมา พันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน
ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ๋ย พี่ทนทำเฉยมานานแล้ว เห็นไม่พูดไม่จาจะหาว่าพี่นอนหลับขอโทษทีเถิดครับนี่แหละพอยอดข้าแมวก็บอกให้รู้แม่คนหนูหนูตาแป๋วแต่หนูไม่คิดกลัวแมวและจะไปคิดกลัวใคร ขอเตือนแม่คุณทูลหัวอย่าทำตัวมาชิดไกล เดี๋ยวพี่หอมแก้มเอาแล้วจะว่าไม่บอกเดี๋ยวพี่หยิกแก้มหยอกและน้องจะว่ายังไงสองแก้มหน้ามนแล้วพี่มองแล้วทนไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจเดี๋ยวก็ให้เสียคนเลย
พ่อพลอยนี่บอกว่าต้องบอกได้เลยว่าเป็นนักสู้ชีวิตที่อายุเยอะที่สุดแล้วในรายการ
ทีมทีมงานเราเพิ่งได้ข่าวมาว่าแกขับขับรถไปแล้วแกตกใจ
ทำไม
เพราะเห็นล้อรถมันวิ่งไปข้างหน้า
แกแกหัวเราะไงแกหัวเราะ
แกหัวเราะเฮ้ยล้อใครหลุด
ใครวะ
พอได้แป๊บเดียวปุ๊บโครม
ไปไม่ได้
ล้อล้อหลังแกแซงล้อหน้าไป
เอามาอีกสองท่านเขาบอกว่าเสียงเป็นเงาเสียง
เงาเสียงของทูลทองใจ
เออ
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้แล้ว
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
โดยเฉพาะ โอ้เสียงเหมือนใคร
พ่อ
ไวย
เพชรสุพรรณ
พจน์พัตเพชร
นี่เป็นเป็นเรื่องราวของคนที่มีเงาเสียงเหมือน
เงาเสียงเหมือนกันจะเป็นใครยังไงเสียงเหมือนขนาดไหนยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า
ค่ะ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือทาย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนา ดึกดื่นคืนนั้นเคยร่วมผูกพันแน่นหนัก เคยฝากความรักไว้ด้วยใจพักไม่พราง เสียงน้องออซอกขอรักมันรำพึงเสียงสั่นเมื่อไกลสางไม่อยากจะร้างห่างรักที่เริ่มรอ
เอาโอเคนะครับเอาหนึ่งสองสาม
เลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ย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  เฮ้ย เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่ เธอทิ้งนาทิ้งไร จดหมายไม่มีใจน้องลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าลงคอยแต่สาวที่หนาวใจหนักหนา ยามฝนยามฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนานาบุราไม่สิ้น จนฝนลงเดือนหกมวนนกหกบิน ใจน้องลืมไม่สิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาลิการ้องครวญมาเบาเบา สาลิการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะเดา พี่เฝ้ายืน มอง
อืมแต่เสียงเหมือนนะ
เหมือนเลย
เสียงเหมือนนะเออ
ในช่วงต่อไปนี้
ครับ
เราถือว่า ใครเอ่ยที่อยู่ในดวงใจ
ชอบใครบ้าง
อ่าใช่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาบอกกันว่านักสู้ชีวิตในดวงใจของพวกเราทั้งสี่คนนั้นเป็นใคร
ของพิธีกร เป็นใครบ้าง
ครับ
สักครู่เดียว